โรงเรียนแสงวิทยา โรงเรียนเอกชนคุณภาพระดับเพชร ในเขตอำเภอแก่งคอย โดยโรงเรียนแสงวิทยามีกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียนออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ โดยใช้อุปกรณ์ฮูลาฮูปเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง และยังส่งเสริมด้านอารมณ์ให้มีความร่าเริงแจ่มใสและอารมณ์ดี โรงเรียนแสงวิทยาได้รับรองคุณภาพโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ในพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โรงเรียนคุณภาพมีกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย โรงเรียนเดียวในเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันเล่านิทานระดับปฐมวัย ในระดับกลุ่มโรงเรียนเอกชนจังหวัดสระบุรี และรางวัลเหรียญทองในระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันปั้นดินน้ำมันระดับปฐมวัย ในระดับกลุ่มโรงเรียนเอกชนจังหวัดสระบุรี และรางวัลเหรียญทองในระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันปะติดภาพ ระดับปฐมวัย ในระดับกลุ่มโรงเรียนเอกชนจังหวัดสระบุรี และรางวัลเหรียญทองในระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 โรงเรียนมีการส่งเสริมทักษะด้านภาษาอังกฤษ โดยการสอนหลักสูตร Extra English Program เรียนรู้กับครูชาวต่างชาติทุกวัน ซึ่งเป็นหลักสูตรสากลให้ใช้ทั่วโลก ซึ่งในปีนี้โรงเรียนมีการมุ่งเน้นการสอนวิชาคณิตศาสตร์เป็นภาษาอังกฤษ ระดับประถม กิจกรรมการเรียนการสอนภายในโรงเรียน ครูผู้สอนมีการใช้ภาษาอังกฤษในการออกคำสั่งกับนักเรียน และให้นักเรียนใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารกับครูด้วย เพื่อพัฒนาทักษะทางด้านภาษาอังกฤษและส่งเสริมให้นักเรียน เกิดความคุ้นเคยในการใช้ภาษาอังกฤษในระดับอนุบาล โรงเรียนแสงวิทยาเป็นโรงเรียนแห่งเดียวและแห่งแรกของอำเภอแก่งคอยและจังหวัดสระบุรี ที่เปิดสอนการเรียนการสอนว่ายน้ำเพื่อพัฒนาทักษะการว่ายน้ำและทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ได้รับรองผลจากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษาสมศ ประเมินภายนอกรอบ 3 ผลการประเมินทุกระดับดีมากทุกมาตรฐาน ปิดเทอมนี้อย่าลืมมาเจอกันในโครงการ English Go Junior เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ภาษาอังกฤษกับครูต่างชาติ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายตั้งแต่วันที่ 10 มีนาคม ถึง 30 เมษายน 2557 ครับ
Hello Boom, how are you? I'm fine, and you? I am okay. Do you like football? Yes, I do. Okay. Let's play football together. Yeah.